เอาเอาเอาถุงมือมาแน่
นี่
โอ้ยพี่น้องปลาดุกน้อยเลยจ้า โอ้ย
มาถือแก้วพอด
ปลาดุกปลาดุก
มาคือดอกพอดถือไฟ
อ้าวได้เวลาแล้วลูกดิก ยกแล้วอ้าวดกตื่นตื่นเดี๋ยวพ่อจะพาไป ยามปลาหลุมนี่ลุกลุก ลุกดิกพร้อมแล้วนี่ยกตื่น ลูกดิกพร้อมหรือยังไป นี่หนาหนาวมาแล้วครับนี่ วัวก็นอนในคอกครับสุมไฟ สุมไฟไล่ยุงด้วยกันหนาวด้วยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะออกไปดู ปลาหลุมครับลมหนาววีวีมาแล้วไปกันเลยครับพี่น้องครับ ไป
เอาเอาเอาถุงมือมาแน่
แม่ปลาดุกน้อยไหมเต็มหลุมเลย
นี่ถ้วยนี่
ตักได้ไหม มันคือถุงมือจับเอาจับเอานะ
พอจังไปนะ
ในถุงมืออยู่ไหน
เนี่ยถุงมืออยู่เนี่ยตาพอดโอตาปะนะ
นี่พอ
โอ้
เห็นบ่ เห็นบ่ถุงมือนิ้วสร้างลาง มันท่านได้ลงค่ะ
พอส่องไฟนะจอ
มันมีแต่ปลาดุกเลย มองนั้นมาแย่งสาบลาบอยู่
มันบาด
พอยิ้มหน่อยพ่อ
จ้าเออถือไฟให้แม่นะ โอ้ยพี่น้องปลาดุกน้อยเลยจ้า โอ้ย
มาถือแก้วพอด
ปลาดุกปลาดุก
มาคือดอกพอดถือไฟ
มันเศร้าเต็มหลุมเด้อถ้าบ่มีคนรัก รักของกันเด้อพี่น้องใครเฮ็ดใครก็อยากกิน แต่รักอีหลี
ใครรักเป็นหมันเด้อ
รักอีหลีก็จงให้กันปนแน่เนาะพอเนาะ มันสิลงลงมาทันได้เด็ก มันบ่ทันได้สงบ
แม่ยายเป็นเป็นเป็นหยังแม่ยายเขาเบิดพื้นเรียบเลย
จับปลาหลุมครับ จับปลาหลุมในนา ยามคืน
ปลาดุกน้อย
ปลาลงหลุมครับผม
อืม
เอาให้หมด
ครับบรรยากาศ นายามคืน
เขาตั้งหมดเลย
อยู่ในขี้ตมก็มีนะ
อืม
พ่อ ถึงเกี่ยวไม่ถึงยาย หยด
อืม เย่เย่เจ้าเจ้าอยู่ลงมาคือเก่า
นี่บลอดดอก
เราต้องต้องเอาน้ำมาใส่เหรอ
แม่
โอ้ใส่มันก็เต้นออกหมดตัว
เฮ้ยน้ำในห้วยน่ะ
โอ้นี่เด้ไม่เอาหากโป่งจากห่วยจากคลองมา
อ๋อ
มาล่อมันแม่
แม่ยาย แม่ยาย
ปลามันสิลงมันสิได้กินน้ำเด้กินน้ำห่วย
แม่ยาย แม่ยาย
ครับ
แม่แม่เอาหยังใส่ขอบขอบอะ
ขอบนี่นะฮะลากโป่งลูก
อันนี้อันเนี้ยมันเนี่ย
เออลากโป่ง
มันมันกระบืนมาอยู่แต่ในหลุมเนี่ยมันบ่บืนออกไปอื่น
แม่น
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างเนี้ยอันเนี้ย
อืม อันนี้เป็นอันถัง เอาหมดเรา
ส่องไปไหน
หมดแล้วครับ
หลุมนี้หมดแล้ว โอ้ยหนอ แกงใส่สมผักเนาะ
เลี้ยงใส่น้ำไม่สูงก็เสีย
สมผักมีสมผักอยู่
ดูหัว
โอ้ยาบาดเจ็บอ่ะ เอาภาษาแต่งงาน
เสียงปลาในนาเบิกยังบางอย่างคักเลย
อย่ารักของกันเด้อพี่น้อง
ไม่ค่อยพูดเนี่ย
ใครเฮ็ดก็อยากได้
แล้วก็ยังของข่อยหมดหลาย
โอ้ยเป็นตาแล้วง่ายบ่แม่
โอ้ยนี่ธรรมศาสตร์ แม่ก็มานั่งจับงอกๆเลยกลัวแม่สิกลับบ้านสวยก็จังทีเหละ กลัวสินั่งจับแล้วแต่ละหลุม
ผมจับให้เอาบ่
เจ็บอะ
ทำไมมันลมจักหน่อยเนี่ยก็เอาเอากับลมจักหน่อยนี่ เต็มหลุมหมกกอกเลย ในน้ำมีเท่าไรลงหมด
เดี๋ยวพ่อพ่ออยู่กับรถมามามา
หมดแล้วที
อืม
นี่ครับปลาที่ได้ครับก็มีปลาดุกปลาหมอปลาคอครับพี่น้องครับ อย่างใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนิยมชมทุ่งหน่อยนะครับพี่น้องครับวันนี้คงเอาแค่นี้ก่อนครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับไปแล้วครับสวัสดีครับ